พระไตรปิฎกและเรื่องน่ารู้จากพระไตรปิฎก เรื่องข้าวสามส่วน พระไตรปิฎกหมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสามปิฎกคือ 1. พระวินัยปิฎกหรือเรียกว่าพระวินัย 2. พระสุตตันตปิฎก หรือเรียกว่าพระสูตร 3. พระอภิธรรมปิฎกหรือเรียกว่าพระอภิธรรม พระไตรปิฎกเขียนเป็นภาษาบาลีว่าติปิตกะ พระมาจากคำว่า วระ แปลว่า ประเสริฐ ไตรมาจากติ แปลว่าสาม ปิฎกมาจากปิตกะ แปลว่า กระจาดหรือตะกร้า จึงหมายถึงเป็นที่รวบรวมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่จัดเป็นหมวดหมู่แล้ว โดยในนี้พระไตรปิฎกจึงแปลว่า คัมภีร์ที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสามหมวดใหญ่ดังกล่าวแล้ว อ้างอิงจากพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542
ขอเจริญพร น้องๆนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกท่าน หลวงพี่พระมหาอริยะอริยชโย ปริญญาธรรม7ประโยค สำนักเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ขอนำสิ่งดีๆ ที่น่ารู้ทางพระพุทธศาสนา ซึ่งคัดมาจากพระไตรปิฎก มาฝากน้องๆชั้นป.5 เรื่องน่ารู้ในทางพระพุทธศาสนา เราเรียกว่าพระ ไตรปิฎก พระไตรปิฎก คือ คัมภีร์ หรือหนังสือ ที่บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เนื่องด้วยในสมัยพุทธกาล ยังไม่มีการจดบันทึก พระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อาศัยการจำสืบต่อกันมา ของพระเถระมหาเถระ ที่เรียกกันว่ามุขปาฐะ ต่อเมื่อมีอักษรเกิดขึ้นในโลก จึงถ่ายทอดเสียง เหล่านั้นลงเป็นตัวหนังสือ ตามภาษาของชนชาตินั้นๆ เช่นน้องเป็นคนไทย ก็จารึก เป็นภาษาไทย น้องเป็น คน อังกฤษก็จารึกเป็นภาษาอังกฤษ เป็นคนพม่า ก็จารึกเป็นภาษาพม่าเป็นต้น โดยพระไตรปิฎกจะแบ่งคำสอนออกเป็น3หมวดใหญ่ๆ ได้แก่พระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎก หมายถึง กฎระเบียบกติกามารยาท ของอุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุสามเณร พระภิกษุณีเป็นต้น ซึ่ง ได้แก่ศีล ศีละแปลว่าปกติ เพื่อกล่อมเกลาจิตใจ ของน้องๆทุกๆคน ให้ละเอียด และเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ ไม่เป็นภาระ ของสังคม มี 21,000 พระธรรมขันธ์ ขันธ์ นี้ไม่ใช่ขันตักสาดน้ำ แต่ขันธ์ นี้คือ กอง หรือหมวดหมู่ทางพระ วินัย สองคือพระสุตตันตปิฎก มี 21,000 พระธรรมขันธ์ มีเนื้อหาที่ง่าย อ่านสนุก มีตัวอย่างเปรียบเทียบ มีข้อคิดสอนใจ ชวนให้น่าติดตาม รวมทั้งหมดแล้ว เป็น 42,000 พระธรรมขันธ์ และยังมีพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล หรือเหตุการณ์ เป็นคัมภีร์ขั้นสูง ที่ลึกซึ้งและเป็นหลักวิชาการล้วนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระไตรปิฎก รวมทั้งหมดก็มี 84,000 พระธรรมขันธ์ หรือ 84,000 ข้อ 84,000 คำ เป็นต้น เรื่องน่ารู้ในพระไตรปิฎกมีมากมาย แต่ละเรื่องล้วนมีคุณค่า และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังเรื่องสาลิเกธารชาดก เป็นเรื่องอดีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเวียนว่ายตายเกิด ว่าด้วยเรื่องข้าวสามส่วน หลวงพี่ขอเรียนเชิญน้องๆ รับชมและรับฟัง เรื่องข้าวสามส่วนดังต่อไปนี้
เรื่องน่ารู้ในพระไตรปิฎกนั้นมีมากมาย แต่ละเรื่องล้วนมีคุณค่า และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี อันจะนำมาซึ่งแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงาม ดังเรื่อง ข้าวสามส่วน เรื่องนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรชื่อ สาลิเกธารชาดก เล่าถึงเรื่องราวอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ ในขณะที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สั่งสมบารมีเพื่อจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนี้ในสมัยหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้มาเกิดเป็นพญานกแขกเต้า เป็นหัวหน้าคอยปกครองฝูงนกแขกเต้าอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง สมัยนั้น คนและสัตว์พูดจาสื่อสารกันได้ วันหนึ่ง พญานกแขกเต้าได้พาพวกพ้องออกไปหากินตามที่ต่างๆ จนมาถึงนาข้าวของเศรษฐีท่านหนึ่ง ซึ่งมีข้าวอุดมสมบูรณ์มาก ฝูงนกได้กินเมล็ดข้าวในที่นานั้นแล้วก็เกิดติดใจ จึงพากันบินมากินทุกวัน วันแรก คนเฝ้านาก็ไม่ว่าอะไร แต่เมื่อบ่อยครั้งเข้าทำให้ข้าวในนาเริ่มร่อยหรอ เขาจึงไปรายงานท่านเศรษฐี เศรษฐีจึงเฝ้าดูพฤติกรรมของพวกนก ได้สังเกตเห็นว่า พญานกแขกเต้าที่เป็นจ่าฝูงนั้น เมื่อมันกินข้าวอิ่มแล้ว ยังคาบรวงข้าวกลับไปอีก เศรษฐีคิดในใจว่า เจ้านกตัวนี้ช่างโลภมากเสียจริง กินเฉพาะตัวแล้วยังไม่พอ มันยังหอบกลับบ้านอีก เศรษฐีจึงสั่งให้คนเฝ้านาคอยจับตาดูฝูงนกไว้ แล้วทำกับดักเพื่อจับตัวนกจ่าฝูงมาให้ได้ เพราะคิดว่า เมื่อจับหัวหน้าได้ตัวเดียว ที่หลังพวกลูกน้องก็คงไม่กล้ามาอีก และในที่สุด เศรษฐีก็สามารถจับหัวหน้านกได้ พวกนกที่เหลือต่างตื่นตกใจ ส่งเสียงร้องดัง แล้วพากันบินหนีไปหมด เศรษฐีให้นำนกจ่าฝูงมาสอบสวน โดยถามว่า ท้องของเอ็งคงใหญ่มากสินะ เอ็งถึงได้หอบข้าวติดตัวไปมากมายทุกวันอย่างนี้ พญานกแขกเต้าจึงบอกความจริงไปว่า ที่แท้ข้าวที่ตนห่อไปนั้น ตนได้แบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนที่หนึ่งเอาไปเลี้ยงบิดามารดาที่ตาบอดไม่สามารถบินออกหาอาหารกินได้ ส่วนที่สอง เอาไปเลี้ยงลูกอ่อนที่ยังไม่มีขนช่วยตัวเองยังไม่ได้ ส่วนที่สามเอาไปแบ่งปันแก่นกที่บาดเจ็บช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นการทำบุญให้ทานติดตัวไป เศรษฐีเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เกิดความเลื่อมใสว่า พญานกแขกเต้าตัวนี้ มีความกตัญญูต่อบิดามารดา ทั้งยังมีใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือนกตัวอื่นอีกด้วย นับเป็นคุณธรรมที่หาได้ยาก จึงกล่าวว่า เราเลื่อมใสในคุณความดีของเจ้า เราจะแบ่งที่นาส่วนหนึ่งให้เป็นอาหารสำหรับเจ้าและฝูงนกบริวาร ต่อแต่นี้ไป ให้เจ้ามากินอาหารในนาที่ข้าได้แบ่งไว้ให้นั้นเถิด ด้วยความดีของนกจ่าฝูง ทำให้มันรอดพ้นจากความตายมาได้ และยังทำให้นกบริวารทั้งหมด ได้มีอาหารกิน และอยู่อย่างมีความสุขตลอดมา
ดังที่น้องๆได้รับชมและรับฟังเรื่องข้าวสามส่วน หรือสาลิ คือข้าวสาลี เกทาระคือทุ่งนา ชาดกคือเรื่องที่เกิดขึ้น มาแล้วในอดีตว่าด้วย ทุ่งนาข้าวสาลี ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นนกแขกเต้า เมื่อมีข้าว เวลาบินออกหากิน ได้ทรง นำข้าวกลับไปให้ใครบ้าง น้องๆก็จะรู้ว่าควรให้แก่บุคคลที่ควรให้ การที่เราเป็นผู้ให้ และรู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนเอง โดยไม่เป็นผู้รับแต่เพียงอย่างเดียว ไม่เป็นผู้ขอแต่เพียงอย่างเดียว เช่น ให้อาหาร ให้ยืมสิ่งของ ให้ความช่วยเหลือ ทั้งแรงกาย และแรงใจ เช่นช่วยคุณพ่อคุณแม่ ทำความสะอาดบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ โดยให้ท่านเบิกบานใจ อยู่ในคำสอน ในโอวาทของท่าน ชักนำคุณพ่อคุณแม่ ให้ได้ฟังพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้คุณครู ชื่นใจ ด้วยการเป็นลูกศิษย์ ที่ดี ไม่เบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น รวมถึงการแบ่งปัน สิ่งต่างๆ ขนม นมเนยไม่เก็บเอาไว้ทานคนเดียว แม้จะอร่อยก็ตาม กับเรียกเพื่อนๆให้มาร่วมรับประทานด้วยเป็นต้น การแบ่งปัน คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่ บุคคลที่มีจิตใจ ใสสะอาด เช่นน้องๆทั้งหลาย เท่านั้นแหละ ที่จะ รู้จักการให้การแบ่งปัน ต่อ บุคคลรอบข้าง ดังวาระพระบาลีที่ว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ ย่อมเป็นที่รัก เมื่อเราให้ สิ่งของก็ดี ให้คำพูด ที่เป็นที่รักที่ชอบใจ ก็ดี ไม่ล้อเลียนเพื่อนก็ดี ไม่ดูถูกดูหมิ่น เพื่อนก็ดี ให้ เรี่ยวแรงประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านก็ดี ก็จะเป็นที่รัก ของคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อน ของคนรอบข้าง ตรงกันข้ามถ้าน้องๆรู้จักแต่รับอย่างเดียว เก็บไว้คนเดียว สิ่งนี้เราเรียกว่าความเห็นแก่ตัว จะทำให้ น้องๆ เป็นที่เกลียดชัง เป็นที่ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ และหนีหาย ดังนั้นการเห็นแก่ผู้อื่น แบ่งปันผู้อื่น จะทำให้เรามีความสุข อย่างยั่งยืนตลอดไป หลวงพี่ ขออำนวยพรให้น้องๆทุกๆคน ประสบความสำเร็จ ในชีวิต เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย มีสมบัติ อัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้ และที่สำคัญให้ได้นิพพานสมบัติ แตกฉานในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆคนจงทุกประการเทอญ